การแต่คนไข้ต้องฟื้นตัวเองด้วย อันนี้คือพูดเพื่อแบบว่าต่างฝ่ายต่างพัฒนา ถ้าคุณไม่บอกเราเราไม่รู้ ก็อาจารย์ บอกไปว่าอย่างไงอาจจะดูว่าทำ glossary ได้ก็จะทำ glossary ไม่ได้หมายถึงปฏิเสธคุณนะ เพียงแต่ว่าผมกำลังมองว่า เดี๋ยวหาว่าต่างคนต่างปฏิเสธ เรากำลังทำความเข้าใจร่วมกัน กดไม่ได้ก็เลยมาขัด
พบกันครึ่งทาง
อาจารย์กำจร
ท่านประธานมีไหมคะท่านประธานวารสารมีประเด็น
บอกว่าให้แสดงความเห็นทุกคนก่อน
ดีค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าหมวดประเด็น
ค่ะค่ะดีค่ะ
ตอบทีละ
นะเดี๋ยวอาจารย์จะให้นักศึกษาพูดทุกคนค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะถัดไปค่ะ
หนูก็เหมือนพี่วิสุทธ์ค่ะทำความเข้าใจยากค่ะ แล้วมันเสียเวลากับการทำรายงานครั้งต่อไปค่ะ
หนูเป็นคนเข้าใจยากอาจารย์ค่ะ หนูอยากได้เป็นภาษาที่เราเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ เป็นที่ภาคผนวดที่เป็นคำศัพท์อะเราที่ใช้กันทุกวัน เพราะว่า สมอง เข้าใจยากจริงๆค่ะอาจารย์
ครับ
ของหนูจะเป็นเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เวลาอาจารย์สอนหน้าคลาสอะค่ะ อย่างหนูว่าไม่ได้จบนิเทศศาสตร์มาโดยตรงเนี่ยค่ะคำศัพท์ที่เป็นเกี่ยวกับนิเทศศาสตร์เนี่ยบางตัวที่เป็นอาจจะเป็นของปอตรีอะค่ะ บางคำหนูก็ไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่รู้ความหมายมันด้วยอะค่ะ จะให้หนูหาณขณะที่อาจารย์สอนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้หนูพลาด อันที่อาจารย์กำลังจะสอนต่อไปอะค่ะ
ไม่ได้ลงค่ะ
ไม่มีพอไม่ได้ลง
อย่างศัพท์บางอย่างมันใกล้เคียงกันมากอย่างเงี้ย อย่างเช่น ANOVA อย่างเงี้ย กับไอการจัดลำดับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันใกล้เคียงกันมากบางที แยกแยะออกลำบากว่ามันควรจะใช้อันไหน
สักนิดหนึ่งนะคะ ขออวยก่อน ก็ มาตั้งแต่มาสัมมนาเข้มนะคะ อันนี้จากจริงใจและใจจริงนะคะ เพราะว่าอย่างอา